แล้วก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่ผมนะครับนายดีเคนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่มชุดฮิปฮอปนะผมก็คือวัยรุ่นหมวก F ของเราเนี่ยครับคนดู ตอนนี้ได้กลับมาแล้วครับสุดหล่อ มาดีกว่ามา ไม่การรีรอ เดี๋ยว เอาจริงดิ เฮ้ย พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วนะไอ้ชาย พี่ว่ามันไม่ใช่แล้วนะ เอาจริงอ่ะ ผมไม่รู้มันจะออกง่ายหรือเปล่านะคนดูเดี๋ยวมาดู ว้าย หมวก F ครับสุดหล่อ อย่างตึงนะครับ นี้ขอหน่อยแล้วกัน ไม่ต้องการรีรอ มา แล้วเต้นจัดไปหนึ่งลูกแก้วครับสุดหล่อครับ แต่วันนี้ อุ้ย อะไรไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าสุ่มต่องบ 5,000 วันเนี้ยมา ลูกแก้วออกอีกแล้ว เดี๋ยว2ลูกแก้วแล้วนะน้อง ความเกลือเริ่มมาแล้วคุณดู ความเกลือเริ่มมาแล้ว ยังไงจังหวะนี้หมดไปแล้ว 1,000 เพชร 1,000 เพชรหมดไปแล้วครับสุดหล่อ ได้มา2อัน 5,000 เพชรจะออกหรือเปล่า มาจังหวะนี้ยังไง เฮ้ย เอาดีๆ ไอ้หนุ่ม เอาดีๆ มีเซลไหมมีเซลไหม มีเซลไหม เซลไว้หมดเลย เซลไว้หมดเลย ไป เซล ได้อะไรมาเนี่ย อุ้ย ลูกแก้วลูกที่3ไป ต่อ ยังไงจังหวะนี้ เราไหวเว้ย เราไหวเว้ย มา 3ลูกแล้ว ต้องได้วะ 5,000 เพชร จังหวะนี้ยังไง ขอต่อ ไม่ออกเลยเหรอ เฮ้ย ใจกูเต้นตุบๆแล้วนะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม เอาหน่อย ไอ้หนุ่ม 2,000 แล้วนะ ไอ้ชาย มันไม่ใช่แล้วนะ ไอ้หนุ่มนะ มาดิ มาดิ มา ใจแป้วๆแล้วนะ ตอนนี้ใจแป้วแล้วนะไอ้หนุ่ม อุ้ย โอ้ อีกลูกแก้วเดียว ลูกเดียวเว้ย อีกลูกเดียว ใจตุบๆแล้ว มาดิ ใจกูจะวาย ไป ดีหมดเลย ไม่เอาจริงดิ ไม่เอาจริงเหรอ จะหมดแล้วนะ เอาจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิ เดี๋ยวเพชรไม่พอแล้วเรียบร้อยไอ้เหี้ย 5,000 เพชรไม่โอ้โห 5,000 เพชร ไอ้เหี้ยลูกแก้วถ้าครั้งนี้ไม่ออกคือจบหาพี่บอกเลยจบ มา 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 มาดิ ไอ้เชี่ยไม่ออก มีของอีกรีบอีก10 รอบ ต้องมาแหละ ไปอีกไป3 รอบไป มันแปลกๆแล้วนะไอ้หนุ่ม ไอ้เชี่ยลูกแก้วสุดท้ายไม่ออก 5,000 เพชร เดี๋ยวผมมา รอผมแป๊บนึง เดี๋ยวผมมาคนดูผมขอตัดก่อนเดี๋ยวผมมาผมขอไปเติมเพชรก่อนไอ้เชี่ย 5,000 เพชรไม่หมด เชี่ย หมดตูด คนดูผมกลับมาแล้ว กับเพชร 1,800 ดูซิมันจะออกให้คุณหรือเปล่ามา ต่อ ไม่ต้องละไม่ต้องรีรอละไป ไป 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 เหี้ยหัวใจเต้นตุบๆ ลูกสุดท้ายมึงไม่ออกเหรอไอ้สัสไอ้เหี้ย ออกหน่อยดินุ่ม ออกหน่อยดิวะ เฮ้ย มันแปลกๆนะนี่มันแปลกๆได้นี่ แปลกๆได้นี่ ไอ้เหี้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วไอ้สัสกูได้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วไอ้หนุ่มกูได้แล้วไอ้สัสไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูได้ เช็ดไม่กูได้แล้ว ไอ้เหี้ยกูอยากตะโกนลั่นบ้านเลย กูเปิดเลยกูเปิดเลยไอ้เหี้ยกูใส่เลย กูใส่เลยไอ้เหี้ย กูหมดไปทั้งหมด 6,800 เพชร เชี่ย 6,800 เพชรครับน้องๆมึงอย่าไปหาสุ่มกันนะ ไอ้เหี้ยแดกตังค์ไอ้เหี้ยกูขอจบแค่นี้เลยยัดแม่จบคอนเทนต์เลยไอ้เหี้ย 6,800 เพชรเพชรกูไม่เหลือซอกแล้วตอนเนี้ย แคโรลีนครับถ้าฟังผมอยู่นะให้เพชรมาสัก10,000 เพชรนะครับเพื่อจะมาสุ่มนะแคโรลีนผมขอ แล้วคนดูก็ต้องขอจบคอนเทนต์นี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่ก็หมดเพชรไป 1,800 เพชรนะคนดู เอ้ยไม่ใช่ 1,800 เพชรดิ 6,800 เพชรไอ้เหี้ยชุดเหี้ยอะไร ใครบอกว่าสุ่มออกง่ายมึงอย่าไปเชื่อไอ้เหี้ย 6,800 เพชร ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้พี่ขอไปนอนงอมก่อนแล้วกันได้หมวก F มาละ แล้วตอนนี้หัวเรือชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อ clan ละเจอกันน้องๆตังเปลี่ยนชื่อ clan ยังไม่มีเลยไอ้สัส โอ้เจอกันเจอกันผมไปนอนละไอ้เหี้ยหลับไม่ตายตาหลับแล้วตอนเนี้ย ไม่ไหวละขออนุญาตไปเคลียร์